เออ เออ มันหายไปไหน มันหายไป สวัสดีลาว นายมองหาอะไรเหรอ ฉันหาปืนที่เก่าแก่ที่สุด แต่ฉันต้องหาจากฝรั่งเศส สวัสดี ฉันมาจากยุโรป สวัสดี
สวัสดี
ลาว นายร้องไห้ทำไมเหรอ สวัสดีเนเธอร์แลนด์ นายรู้จักฝรั่งเศสไหม พวกนายกำลังหาปืนเก่าใช่ไหม ใช่
ใช่
พวกแกตามหาฉันใช่ไหม ฝรั่งเศส ลาวอยากได้ปืนเก่าของนายพอจะมีไหม เออ ฉันไม่มีหรอกนะ งั้นแกตาย เกม Free Fire ของฉัน ของใครนั่นเดี๋ยวจะโดนตบ เกม Home Sweet Home ของฉัน ไม่ตาเถนของใครนะ ไทย ว่ายังไง ลาว กัมพูชาบอกว่าหมาแดงของมันอีกแล้ว ปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้